สวัสดีครับ ผมเอกลักษณ์นะครับ วันนี้นะครับมาเตรียมแพ็คส่งงานนะครับ เป็นแผงประตูครึ่งบานนะครับ ตรงรุ่นนะครับ Mitsubishi Stada นะครับ แผงเปล่านะครับ รวมหุ้มหนังนะครับ นะครับ ตัวแผงนี้นะครับจะใส่ลำโพง 6.5 นิ้วนะครับ 3 ดอก แหลมจาน 4 นิ้ว 3 ดอก ฝั่งละ 3 ดอกนะครับ รวมเป็น 6 ดอกนะครับ แผงเปล่าตัวนี้นะครับ รวมหุ้มหนังนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ แล้วก็ตัวสีนี้นะครับก็คือลูกค้าเขา request กันเข้ามานะครับ ก็คือว่าขอเป็นพื้นสีครีมนะครับ แล้วก็ตัวซาวยกนี้เป็นสีเทานะครับ รู้สึกว่าโอเคนะครับ สวยงามเลยนะครับ ตัวแผงนะครับใช้เป็นไม้อัดยางนะครับ ขนาด 10 มิลนะครับ เพื่อให้ทนความชื้นนะครับ ภายในประตูนะครับ จะใช้ไม้อัดหมดเลยนะครับ ครับผมสินค้าสั่งทำพรีออเดอร์นะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ